ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่เอเชียทีค นี่เป็น สิ่งมหัศจรรย์ของเอเชียทีค แล้วเราจะขึ้นกันไปยัง
พ่อเร็วๆ
อ่าไป เดี๋ยวเราจะขึ้นนี่กันนะครับ สักสามรอบ นี่คือบรรยากาศของเอเชียทีค ด้านนู้นคือริมแม่น้ำยมนะครับ เอ้ย ขออภัยครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่สุโขทัยมากจนเพี้ยน เป็นเรือสำราญนะ
ไปวัดตัวมันขึ้นได้
ได้
ไป พ่อวัดตัวพ่อเร็วๆพ่อไปวัดตัว พ่อไปวัดตัวก่อนนะ ไม่ต้องทางนี้ ไปวัดตัวก่อนพ่อ
เดี๋ยวเขาขึ้นด้านบน